นะฮะเล่นได้ทั้งกองกลางแล้วก็กองหลังนะครับเป็นอดีตทีมชาติไทยรุ่นเดียวกับสุพีสุขสมเกียรติครับสวมเสื้อเบอร์ห้าครับ แล้วก็ลำดับต่อไปครับเจ้าเบียร์นะครับปิยชาติศรีมะเรืองครับย้ายมาจากราชนาวี อดีตนักเตะยอดเยี่ยมแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับมิดฟิลด์จอมทัพคนใหม่ครับ เป็นตัวริมเส้นจากระยองยูไนเต็ดนะครับเราก็เคยเป็นอดีตนักเตะจากปราจีนบุรียูไนเต็ดและระยอง เอฟ ซี ด้วยนะฮะเรียกว่ามีความเร็วสูงมากฮะคนนี้ครับ นะครับต่อไปครับเป็นชัยพร อุตตมะประตูจอมหนึบเลยทีเดียวนะครับจากราชนาวีสโมสรนะครับนะฮะสวมเสื้อเบอร์สิบแปดฮะ นะครับคนนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นไตรรงค์แก่นจันทร์นะครับเรียกว่าเป็นอดีตนักเตะจากปราจีนบุรี เอฟ ซี และระยอง เอฟ ซี ย้ายมาจากระยองยูไนเต็ดครับสวมเสื้อเบอร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ นะครับต่อไปนะครับก็ก็อีกตัวครับที่ค่อนข้างจะจี๊ดเป็นพิเศษนะครับ ได้แก่ นะครับอามามี่ซิลล่าครับสวมเสื้อเบอร์สิบเก้าฮะ นะครับนี่ตัวจี๊ดของเราเลยทีเดียว นะครับก็ย้ายมาจากจังหวัดลพบุรีครับ นะครับแล้วก็ขอต้อนรับน้องๆจากนะครับ ไทยนะครับแล้วก็มีเลมอนแล้วก็มีโรสนาฟทอสด้วยครับในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับประธานที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลตราดเอฟซีท่านนายกวิเชียรทรัพย์เจริญนะครับได้เปิดแถลงข่าวในการเปิดตัวฤดูกาล สองพันสิบ
พี่น้องจังหวัดตราดโดยเฉพาะแฟนคลับนะครับ แล้วก็ผู้ที่ ได้ให้ความสนใจให้กำลังใจ กับนักเตะ ของตราด เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ ก็ผมคิดว่าวันนี้ เป็นวันที่ พี่น้องชาวตราด แล้วก็แฟนคลับของตราด เอฟ ซี นั้นรอคอย ก็คือการที่ เราได้ขึ้นมาสู่ ฟุตบอล ลีกวันนั้น ในการเตรียมทีมผมก็เชื่อว่า ท่านพ่อแม่พี่น้องมีความเป็นห่วง หลายคนก็คิดถึงนักเตะเก่านะครับว่า ใครนั้นจะอยู่ ช่วยกันเล่นให้กับทีมตราดบ้าง แล้วใครที่เราจะไปหาตัวมาเสริมเพื่อให้ทีมเราแข็งแกร่ง มากกว่านี้ ผมเคยพูดอยู่ว่าการขึ้นมาเล่นลีกวันนั้น ตราดของเรานั้นก็ ไม่ได้รับการคาดหมายจากสื่อมวลชนหรือจาก พี่น้องทั่วประเทศว่าจะขึ้นมาได้เร็วขนาดนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจนะครับของนักเตะ ของสตาฟแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แฟนคลับ ซึ่งได้ร่วมใจกันให้กำลังใจอย่างเต็มที่ แต่เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับก็เหมือนเรา ต้องขึ้นไปต่อสู้ในลีกที่สูงกว่า ที่มีผู้เล่น แล้วก็ ที่แข็งแกร่งกว่า มีคณะ ของผู้บริหารของทีมต่างๆ ที่เขามีความพร้อม ทั้งในเรื่องของ บุคลากร แล้วก็การเงินการทองโดยเฉพาะอย่าง
สวัสดีพี่น้อง ชาวตราดทุกคนนะครับเอ่อ ผมก็ดีใจครับที่ ได้มา เล่นให้กับจังหวัดตราด ครับผมเพื่อครับ เอ่อมอบความสุขให้ ชาวจังหวัดตราดทุกคนครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้โหนี่คือความจริงใจของน้องโชคชัยชูชัยนะครับบอกจะเล่นให้เต็มที่นะครับตำแหน่งกองหลังครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ทางนายกอะครับแล้วก็ ทางผู้บริหารของทีมตราด เอฟ ซี ครับที่ให้ผมได้มีโอกาสได้นำประสบการณ์ที่ผมมีมาช่วย ทีมจังหวัดตราด เอฟ ซี นะครับก็ยังไงผมจะนำประสบการณ์ที่ผมมี มาช่วยพัฒนา ทีมตราด เอฟ ซี ให้ยกระดับ ให้สูงขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็จะ นำความสุขมาสู่แฟนบอลตราด เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหจะยกระดับมีความรู้สึกอะไรที่มาร่วมกับตราด เอฟ ซี ฮะมาฟังนะครับเสียงน้องเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่มาเล่นให้ตราด เอฟ ซี แล้วก็ ตราด เอฟ ซี เป็นทีมที่มีแฟนบอลเยอะ แล้วก็แฟนบอลคอยให้สนับสนุนอยู่ตลอด ผมก็จะเล่นให้เต็มที่ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้บริหารทางตราด เอฟ ซี ที่ให้โอกาสผมมาเป็นส่วนหนึ่งของตราด เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับแม่ เขินเขินอาเชิญเลย
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเล่นทีมตราดแล้วก็
ไปยืนหลังกันหมดดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดินออกไปจะได้
ขอบคุณแฟนบอลที่ให้การต้อนรับที่ดี
จะได้ไม่ตื่นเต้นไปยืนช่วยเดินข้างหลังมันดีไปเนี่ยไปออกกันหมดเลย
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
จะทำให้ดีที่สุดพูดน้อยต่อยหนักนะครับคนนี้ไม่ธรรมดานะครับน้องไตรรงค์แก่นจันทร์ครับนะฮะไตรรงค์แก่นจันทร์มีความ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ความรู้สึกก็เหมือนกันกับทุกคนแหละครับ ก็จะตั้งใจทำหน้าที่และผลงานให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
จะตั้งใจทำหน้าที่และผลงานให้ดีที่สุดนะครับ โอ้อามามี่ซิลล่านะครับอ่ามีความรู้สึกอย่างไร ภาษาอังกฤษหน่อยถามความรู้สึกอย่างไรนี่พูดยังไงนะผมพูดไม่เป็น
ภาษาไทยภาษาไทย
พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ย อ่าสัมภาษณ์หน่อย ช่วยแปลเป็นซับไตเติลให้หน่อยครับขออนุญาตเลยครับ
พูดภาษาไทยเลยซิล่า
ศิลาพูดไทยไหม ศิลา how, how you
Now I'm happy to stay Trat so I can play. I promise I do my job. I'm come training every day. I like for play Trat. I'm happy too. I'm thank you for everybody.
ก็ ก็ซิลล่าบอกว่าจะตั้งใจฝึกซ้อมครับ แล้วก็อยากจะเล่นให้กับที่ตราด แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ ให้กำลังใจซิลล่าซิลล่ากินข้าวยัง
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว
ได้มาร่วมเล่นกับพวกพี่ๆครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็จะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดครับผม
ขอบคุณมากครับยืนอยู่ใกล้นี่รู้สึกว่าสูงมากเลยนะครับนะรูปร่างดีนะครับสูงมาก
รู้สึกประทับใจครับที่ได้ขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยืนอยู่จุดนี้ที่ได้ขึ้นมาเล่นกับพวกพี่เขาที่มาจากหลายๆทีมครับทำให้ผมครับได้หาประสบการณ์เข้ามาในทีมครับ
เรียกว่าน้องมีความรู้สึกดีนะครับเราก็จะได้หาประสบการณ์กับพี่ๆด้วยนะครับนี่ครับหนุ่มรูปหล่อของเราอีกท่านหนึ่งนะฮะคนนี้ไม่ต้องแนะนำตัวนะครับว่าใครมีความรู้สึกอย่างไรครับนะฮะที่ได้มาเล่นในยามาฮ่าลีกวันแล้ว
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับ จากเป็นเด็กอายุน้อยๆแต่ได้มาก้าวมาสู่ ศึกสังเวียนพวกบอลสโมสรครับ แล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
ครับทรงพลแก่นเท้าครับจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดของเรานี่เองนะครับจะสังเกตดูว่าตอนนี้นะครับโรงเรียนกีฬาของเรานี่เต็มหมดเลยนะครับ
ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารครับแล้วก็ชาวตราดทุกท่านครับที่ยังให้ให้โอกาสผมในการรับใช้คนตราดต่ออีกครับแล้วก็สำหรับพวกเราครับไม่ว่า ใครจะลงเล่นครับพวกเราเต็มที่ทุกคนครับแล้วก็เก้าสิบนาทีที่ เก้าสิบนาที ทุกของทุกแมตช์ครับจะทำให้คนตราดมีความสุขตลอดเก้าสิบนาทีครับ
โอ้โหเก้าสิบนาทีที่น้องต้างแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็หนึ่งปีที่ผ่านมาก็มีความสุขมากครับก็ยินดีรับใช้พี่น้องชาวตราดต่อไป แน่นอนครับ
โอ้โหพูดน้อยต่อยหนักอีกนะครับวัชรพลบุญชันนะครับนะฮะต่อไปครับหนุ่มรูปหล่อจากเมืองกาญจนบุรี นะครับมีความรู้สึกยังไงครับ
ครับก็ขอขอบคุณบอร์ดบริหารครับแล้วก็กองเชียร์ทุกคนครับก็ปีหน้าขอให้เชียร์กันเหมือนเดิมครับเต็มเต็มที่เลย
โอ้โหเรียกว่านะฮะ เช่นเดียวกันนะครับได้ Man of the Match ด้วยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเล่นได้ดีนะครับน้องแบะนะครับจากการเป็นคนกาญจนบุรีนะครับต่อไปนะครับจากโรงเรียนกีฬาเช่นเดียวกันนะครับชนายจุมผาครับตัวจี๊ดของเราเช่นเดียวกันฮะ
ผมก็ขอขอบคุณกองเชียร์และทางบอร์ดบริหารครับ ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ ขอให้ได้รับโอกาสก็พอครับขอบคุณครับ
ฮะว่าไงนะฟังไม่ทันเลยอีกครั้งนึงพูด
ขอแค่ได้รับโอกาสก็พอครับ
ขอแค่ได้รับโอกาสโอ้โหคำพูดนี้ลึกนะฮะขอให้ได้ลงเล่นนะฮะก็จะนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับว่าอย่างนั้นนะครับต่อไปสุรชัยวันทวีครับจากโรงเรียนกีฬาเช่นเดียวกันครับ
ก็ผมก็ขอขอบคุณบอร์ดบริหารที่ทำให้ผมได้มายืนที่จุดจุดนี้ครับ และผม ได้มีความสุขที่อยู่ในจังหวัดตราดได้รับความอบอุ่นจากแฟนบอลทุกคนครับผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณมากครับน้องๆนักเตะทุกท่านเลยเดี๋ยวขอเชิญยืน เอฟ ซี ครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เรียกว่าอยู่ในสโมสรอีสานยูไนเต็ดด้วยในไทยลีกด้วยนะครับอดีตก็เป็นเยาวชนทีมชาติและปีโอลิมปิกนะครับรุ่นเดียวกับธีรดาแดงแดงธีรศิลป์แดงดาทีเดียวปรบมือให้หน่อยครับนะฮะคนแรกนะครับเบอร์สามครับสวมเบอร์เบอร์สามนะฮะแล้วก็คนที่